อ่าร้องด้วย
เด็กๆจงจำให้ดี
ไม่เลือกค่ะลูกไม่เลือกค่ะไม่เลือกค่ะ โอ้ อ่า ลองดูสิคะ ร้องช่วยกันร้องช่วยกันร้อง
นี่กู
อ้าว หากลุ่มของตัวเองค่ะกลุ่มกลุ่มไหนเหมือนกันกลุ่มไหนนักเรียนได้คำเหมือนกันมา กลุ่มหนึ่งค่ะกลุ่มหนึ่ง
ผมได้ชิงช้า
อ่ากลุ่มสอง กลุ่มสองที่นักเรียนแบ่งไว้แล้วอะลูกที่นักเรียนแบ่งไว้แล้ว
ให้มันอยู่
ไม่ไม่เอากลุ่มใหม่เอากลุ่มใหม่เอากลุ่มเก่าค่ะกลุ่มเก่า
เจอ
อ้าวนั่งลงกลุ่มหนึ่งนั่งลง
ว้าว ว้าว
ไม่เป็นไรเอากลุ่มหนึ่งนั่งลงกลุ่มสองนะกลุ่มสองเก่งมากกลุ่มสองจะได้ดาวค่ะกลุ่มสาม กลุ่มสามอยู่ไหนกลุ่มสาม ขยับมาทางนี้ลูก
กลุ่มสี่อยู่นี่
กลุ่มสี่ กลุ่มสี่ กลุ่มเดิมลูกกลุ่มเดิมกลุ่มเดิมกลุ่มเดิมอ้าว ตอนนี้กลุ่มอะไร อ่ากลุ่มเดิมอ่า หัวหน้ากลุ่มฟัง ฟังพอได้กลุ่มแล้วนักเรียนเลือกหัวหน้ากลุ่มค่ะ เลือกหัวหน้ากลุ่มเลือก ลง หัวหน้ากลุ่มเก็บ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 มาส่งพร้อมกับรับตะกร้าไปเอาตะกร้ามา หัวหน้ากลุ่ม กลุ่มสองกลุ่มสามเรียบร้อยกลุ่มสี่นั่งดีๆค่ะลูก นั่งดีๆค่ะลูก อ่า เอาชิ้นงานไปค่ะเอาชิ้นงานไปค่ะ อ่าพอได้แล้วนักเรียนดูดูคำที่อยู่ในตะกร้าสิ ดูคำที่อยู่ในตะกร้าสิเป็นคำใน แม่กงที่มีงองูสะกดอ่านพร้อมกันค่ะ อ่านพร้อมกันค่ะ อ่าใหม่พร้อมหนึ่งสองสาม กลุ่มไหนไม่อ่านกลุ่มไหนไม่อ่านกลุ่มไหนไม่อ่าน เออ
จัง
ไหน มีเพื่อนอ่านแล้วยังอ่านแล้วยัง อ่าคำเหล่านี้คือ อย่าทำแบบนั้น รู้ไหมคะมันสกปรกมากเลยอ่ามันเป็นคำที่อยู่ในแม่ กงอย่าทำแบบนั้นค่ะ อ่ามีเพื่อนบางคนยังอ่านไม่ครบกลุ่มนี้ยังอ่านไม่ครบเหรอลูกน้องอะไรคะ นางอะไรคะนางอะไรคะ อ่ะต่อไป ทีนี้แต่ละกลุ่ม ครูจะให้ทำ สรุปความรู้ในเรื่องของคำในมาตราแม่กงคือคำที่มีตัวอะไรสะกดคะ อ่าเดี๋ยวจะให้ทำแต่ว่าจะต้องนั่งเป็นกลุ่มทีนี้โต๊ะไม่มีเราจะต้องไปไหนคะ ไปเลื่อน โต๊ะให้เป็นกลุ่มอ่าเริ่มจากกลุ่มที่หนึ่งลุกค่ะกลุ่มที่หนึ่งมีโต๊ะอยู่ข้างหน้ากลุ่มที่หนึ่งมีโต๊ะ อ่ากลุ่มที่หนึ่งไปไปโต๊ะตรงนี้ก็ได้ไหม กลุ่มที่หนึ่งมากลุ่มที่หนึ่งนั่งกลุ่มนู้นเลยค่ะ อ่าไปเลื่อนโต๊ะค่ะลูกเลื่อนโต๊ะชิดโต๊ะกันเลยค่ะ เลื่อนโต๊ะมากลุ่มที่หนึ่งมาทางนี้มาลูกมา กลุ่มที่หนึ่งมีกี่คน กลุ่มที่หนึ่งมากี่คน อ่ามากลุ่มที่หนึ่งมานั่งตรงนี้ค่ะลูกมา อ่าต่อไปกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองมาค่ะ กลุ่มที่สองมาค่ะลูก อ่ากลุ่มที่สอง อ่ากลุ่มที่สอง
เขาสวยเอาไว้ต้อง มึงนี่
อ่ากลุ่มที่สองมานี่ค่ะต่อไปกลุ่มที่สามขยับมานี้
มึงไหนสัตว์ยัง แรง
ด้วยค่ะ
ออกไปสัตว์มา
อ่ากลุ่มที่สาม
มึงก็รีบแรงมา อุ้ยด่ากล้องอยู่นี่
อ่ากลุ่มที่สามกลุ่มที่สาม
ทางนี้ เป่าออก ไม่ อันนี้ไม่โต๊ะนี้ไม่เกี่ยว โต๊ะนี้ไม่เกี่ยวค่ะ เกี่ยว ตัวนี้ไม่เกี่ยวค่ะเรามีแค่สี่คนค่ะ
อ่า ค่ะ อ่า เอาเอาแล้วไปขยับอะไรอีกลูกไปขยับอะไรอีก
ไอ้โต้ดู
ไหนเดี๋ยว
ทำไมถึงตอนแบบคุณครูบอกว่า
ไอ้ไอ้ก็สวยรีบไปแย่งที่คุยเลยอ่ะ เออมันรีบวิ่งมา จองที่นี้เลยล่ะ
อ่ะนั่งประจำกลุ่มค่ะตอนนี้นั่งประจำกลุ่มค่ะ
ไอ้สัตว์ตอนนั้นกูจะวางกระเป๋าเหี้ยอยู่ดีรีบวิ่ง ปังเลยอ่ะ
ไม่มันมัน
ตอนนี้นั่งประจำกลุ่มค่ะไอรีนค่ะนั่งประจำกลุ่มค่ะ
เร่งรีบมากเกินไปวันน่าจะ
อ่ะใครยังไม่มีที่นั่งมีไหม ใครใครยังไม่มีที่นั่ง
ไปโซนอีกนะ
อ่ะมา
เฮ้ยเราให้ไอ้ยิ้มกับไอ้อุ้มมาวิ่งแข่งบอล
อ่ะกลุ่มนี้ขยับดีๆค่ะลูก ขยับดีๆค่ะ อ่า แล้วนิ่งได้หรือยัง ขยับดีๆ มีหนึ่งกลุ่มที่มีห้าคน
โอ้ยไอ้วิ่งแข่ง ใครจะชนะ
กลุ่มไหนห้าคน
ใครจะ
วันนี้ขึ้นมาไม่ครบใช่ไหม
ใครจะชนะวะไหว
อ่ะกลุ่มนี้มีห้าคนนี่กลุ่มอะไรลูก
เฮ้ยแต่จอยมันก็วิ่งเร็วนะไอ้เหี้ย
อ่ากลุ่มสามมีห้าคนนะอ่ากลุ่มหนึ่งของเราอยู่ไหน กลุ่มหนึ่งของเราอยู่ไหน สบายดีหรือบอกมา ไหนตอบดิกลุ่มหนึ่งอ่ะกลุ่มหนึ่งตอบดิ โอ้สบายอุราสนุกนักหนารักใครสามัคคี กลุ่มสองของเราอยู่ไหน กลุ่มสองของเราอยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ยกลุ่มสองอยู่ไหนคะ
บอก
อ่าตอบหน่อย
โอ้สบาย
สนุกนักหนารักใครสามัคคีกลุ่มสามของเราอยู่ไหน กลุ่มสามของเราอยู่ไหน สบายดีหรือบอกมาอ้าวโอ้สบายอุราสนุกนักหนารักใครสามัคคีอ้าวกลุ่มสี่ของเราอยู่ไหน กลุ่มสี่ของเราอยู่ไหน
ตะกร้าเราไม่เอามา
สบายดีหรือบอกมา อ้าว โอ้สบายอุราสนุกนักหนารักใครสามัคคี อ่ะได้แล้วให้แต่ละกลุ่มนะคะ ช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองขึ้นมานะคะตะกร้ากลุ่มนี้ไปไหนลูก หัวหน้ากลุ่มใครเป็นหัวหน้ากลุ่มคะ
ไอริน
ตะกร้ากลุ่มของหนูทำไมไม่เอาขึ้นมาด้วยคะไปหยิบมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ อ่าตะกร้ากลุ่มนี้ไปไหนตะกร้ากลุ่มนี้ไปไหน
ใช่ใช่
อ้าว ลงมือทำค่ะให้เวลา โอ้ยวางดีๆลูกกลัวจะ
เฮ้ยมึงให้หัวหน้าเขียนดีจะเออได้ใครก็ได้เขียน
วางดีๆค่ะ งานกลุ่มจะมีแค่กลุ่มละกี่ชิ้น
เขียนด้วยกัน
ตอนนี้ยัง
งานกลุ่มจะมีแค่กลุ่มละกี่ชิ้น มันใช่เวลาเล่นไหม ใช่ไหมคะ
โต้กำลังเล่นเป็นไหม